สวัสดีครับผม Akeinchina นะฮะวันนี้จะพาทุกท่านมาทานอาหารริมทางของจีนที่ชื่อว่า 骨头粉 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
สำหรับ 骨头粉 นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวรูปแบบหนึ่งของจีนนะฮะซึ่งเขาก็จะเอาเส้นสีขาวนะครับที่ทำมาจากข้าวนะฮะเอาไปลวก โดยเมื่อลวกสุกแล้วนะครับก็จะเอามาใส่ชามน้ำซุปต้มกระดูกหมูนะครับจากนั้นเขาก็จะตักกระดูกหมูที่ต้มจนเปื่อยนะฮะใส่ลงไปเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับซึ่งราคาก็ตกชามละ สิบห้า หยวนหรือประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ
骨头粉 นะฮะลองชิมน้ำซุปมันดูก่อนนะฮะน้ำซุปที่ทำมาจากการต้มของกระดูกหมูนะฮะ หอมมากเลย น้ำซุปหอมมากเลยทีเดียวหอมหวานนะฮะเส้นสีขาวๆอย่างนี้นะฮะ เส้นมันจะนุ่มๆหนึบๆนะครับ นี่ฮะ เนื้อหมู ตัวเนื้อหมูก็จะนุ่มหอมนะครับตรงแกนกลางของกระดูกหมูนะฮะเวลากินนะฮะเขาก็จะใช้หลอดนะครับเสียบลงไปนะฮะแล้วก็ดูด อืมถือว่าเป็นวิธีการกินที่แปลกดีนะฮะแล้วก็อร่อยมากเลยผมว่ามันอร่อยจริงๆนะฮะ เยี่ยมเลยครับ
Follow Akeinchina นะคะ。